Toyota Cross นะครับ รถเพิ่งรับ ป้ายแดงมาเลยนะครับ จากโชว์รูมเลยนะครับ เป็นรถถูกรางวัลนะครับ วิ่งวิ่งจากโชว์รูมมา หกสิบ โลนะครับ ให้เซลล์มาส่งนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับเบนซินล้วนนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ประหยัดไป แสนหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ฮะ มีจอนะครับ มีปุ่มสตาร์ทนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ